สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะก็จะมีแผน long ball นะ เออที่มาด้วย formation สี่ สอง สอง นะ ก็จะเน้นเอ่อ pressing แดนกลาง แล้วก็จะโต้กลับด้วยบอลยาวนะอ่าแต่ว่ามันก็จะมีบางจังหวะที่สามารถทำชิ่งหนึ่งสองแทงทะลุช่องได้เหมือนกันนะนะเออโอเคฮะถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงนะ เราไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ base team setting ที่ผมจะใช้ก็เข้าตามนี้เลยนะ นี่ฮะ ก็มาที่ base team แล้วก็มาที่ยุโรปนะ base team setting ครั้งนี้จะเป็นทีมชาตินะ นี่ฮะ เข้าตามนี้เลยปึ๊บปึ๊บนี่ฮะเห็นธงสีฟ้าก็เรียกเลย โอเค เราได้มาเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้แผน default formation นะ มันก็จะเป็น สี่ สอง สอง นะปึ๊บนี่ แต่ว่าต้องขอบอกก่อนนะว่าแผน default formation มันจะอัปเดตนะ อัปเดตทุกวันพฤหัสใช่ไหมเออ แต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่เปลี่ยน บางครั้งก็เปลี่ยนนะ ก็แล้วแต่ในชีวิตจริง แล้วต่อมาก็มาเรียกโค้ชเลย โค้ชที่ผมจะใช้ก็จะเป็นโค้ชฟาร์มเคนบาวเวอร์นะ นี่ฮะ ก็จะมาด้วยสไตล์ long ball นะ เราก็มาเปลี่ยนเป็นสไตล์ long ball เลย เอแล้วก็เข้าไปที่โค้ชแล้วก็เปลี่ยนเป็นสไตล์ long ball นะ อ่า โค้ชสองบูธมันเล่นได้สไตล์เดียวนะ นอกนั้นไอ้สไตล์ที่มันเหลือไม่ต้องไปนับอะไรมันนะ โอเคฮะ เริ่มจากผู้รักษาประตูฮะ ในสไตล์ long ball นะ ถ้าให้จะให้แนะนำจริงก็ต้องเป็นสไตล์ attacking goalkeeper นะ แต่ว่าจะเอาแบบสบายใจเราก็เลยก็เอาตัวที่มันเหนียวๆแล้วกันนะ เอาตัวที่เราไว้ใจเลยดีกว่านะอ่าสำหรับผู้รักษาประตูก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะ ถ้าใครกดออกเองมาได้ก็ดีไปนะ ถ้าใครกดออกเองไม่ได้ก็ใช้ attacking goalkeeper ก็แล้วกันนะ ต่อมาฮะคู่เซนเตอร์ คู่เซนเตอร์ที่ผมจะใช้ประจำนั่นก็คือโทนี่อดัมนะยืนคู่กับบิวอัพนั่นก็คือ เอ่อเวอร์จิลฟานไดนะ ก็ The Destroyer ยืนคู่กับบิวอัพนี่ตามนี้เลยนะ พูดง่ายฮะ The Destroyer จะเป็นตัวชนนะ แล้วก็บิวอัพจะเป็นตัวดักบอลนะง่าย ๆเลย แต่ว่าถ้าเราใส่เอ่อ The Destroyer สองตัวพร้อมกันเนี่ยมันคือว่าหลังรั่วแน่นอนนะ มันจะเข้าพร้อมกันนะ ไม่แนะนำเท่าไหร่ ในส่วนของแบ็คทั้งสองข้างนะ แบ็คทั้งสองข้างผมจะจะให้แนะนำจริงต้องเป็นสไตล์ Defense Fullback นะ ผมก็จะเรียกใช้เป็นเอ่อคลายวอลเกอร์ แต่ว่าฝั่งซ้ายจริงๆผมไม่มีนะ ผมก็เลยจะเรียกใช้เป็นเอ่อโทมิยาสึร่าง standard นะ ถ้าใครไม่มีก็ไปซื้อมาใช้แล้วก็อัพเวลเอาเนี่ยโทมิยาสึร่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะ นี่ ก็เป็นสไตล์เอ่อ defense fullback นะ ทั้งสองฝั่งต้องเป็น defense fullback นะ เพราะว่าถ้าเราไปใช้เป็นเอ่อ attacking fullback เนี่ย มันจะลอยขึ้นสูงมันก็จะเกิดช่องโหว่ได้นะ แต่ว่าถ้าเราชอบเกมบุกจริงแล้วก็ใส่ได้ขึ้นอยู่กับความถนัดนะ แต่ว่าถ้าให้แนะนำยิงก็ต้องใส่ตามนี้นะ เพราะว่ามันจะเป็นเกมเร็วมันจะวิ่งขึ้นหน้านะ มันก็เกิดโอกาสรั่วได้สูง ในส่วนของกองกลางกองกลางแน่นอนฮะสไตล์สี่สองต้องเป็น box to box แน่นอน แต่ว่าจะให้เลือกเป็นสไตล์ box to box ที่ออกจากสมดุลหน่อยนะ รุกได้รับได้นะ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูอ่ะเนี่ยนิโคเวล่าแล้วก็ใครอีกอะ เออเปเรดี้ก็ได้นะ เนี่ยฮะเปเปเรดี้ร่าง box to box ร่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวพาไปดู stat ไส้ในของเอ่อนิโคเวล่าก่อน นี่เห็นไหมเกมรุกก็ attack awareness ก็ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดนะ ball control อะไรก็ว่ากันไป แล้วมาดูเกมรับเห็นไหมเกมรับนี่ก็ถือว่าเอาเรื่องนะ tackling ก็แปดสิบขึ้นนะ เออดูดังก็แปดสิบนี่ แล้วมาดูของเปรดี้เปรดี้ก็เหมือนกันนะ นี่ก็เห็นค่าเกมรับหน่อยแล้วกันนะ เออแต่ว่าถ้าใครยังไม่เห็นภาพอยากจะยกตัวอย่างคนนี้แล้วกันนะ เออนี่ฮะ โอลินการ์ดโอลินการ์ดร่างนี้เป็น box to box สายรุกเลยนะ นี่อ่ะไปดูฮะ attack awareness เนี่ยแปดสิบสี่กว่าพวก ball control อะไรก็ว่ากันไปนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมเกมรุกนี่เอา แต่ว่าเกมรับนี่ไม่เอาอะไรเลยนะเห็นไหมเกมรับนี่แดงแป๊ดเลยนะ อ่าข้าให้หาพยายาม box to box สไตล์นี้แล้วกันนะมาใส่เพราะว่าเพื่อความสมดุลนะ เออ โอเคครับต่อมาก็จะเป็นเอ่อผู้เล่นริมเส้นทั้งสองข้างนะ เอ่อถ้าเอาตามหลักจริง ๆ มันก็ต้องเป็น hole player นะ ในสไตล์ long ball หรือว่า long ball counter ต้องเป็น hole player เพราะว่ามันจะวิ่งเข้าตรงกลางนะ วิ่งหาช่องได้ดี ก็แนะนำให้เป็นนี่ฮะลาฟินยาแล้วก็ เอ่อหาโฮอีกตัวหนึ่งก็นี่ฮะคนนี้ฮะ ก็หาให้ตรงตำแหน่งเลยนะ นี่ฮะเขาเป็น hole player นะลาฟินยาร่างนี้เปิดได้ แล้วก็เอมเบอร์โมนะนี่ ร่างนี้ก็เป็น hole player นะทำไมถึงต้องใช้เป็นสไตล์เอ่อโอ hole player ใช่ไหมเดี๋ยวพามาดู stat เห็นไหม ถ้าเกมรับเนี่ย เห็นไหมดุดันนี่เก้าสิบเจ็ดนะ ช่วยเกมรับเจ็ดสิบนะ ไอ้พวกสไตล์ hole player เนี่ยมันจะมีตรงค่าพลังตัวเนี้ยซึ่งมันจะทำให้เราไล่ pressing ได้ดีขึ้นนะ อ่ะอย่าไปดูลาฟินยา นี่อ่ะดูเกมรับเห็นไหม ความดุดันนี่แปดสิบเอ็ดนะ ช่วยเกมรับแปดสิบนะลาฟินยานะ เอาเรื่องนะ เวลาเราไล่ press ไล่อะไรไล่กดดันเนี่ยมันจะไล่ดีนะ มันจะไม่ได้ไปวิ่งตามหลังอะไรขนาดนั้นนะ เอออันแนะนำเลยให้เป็นสไตล์ เอ่อ hole player นะ ในส่วนหน้าเป้าทั้งสองตัวนี้ นี่มันจะมีเทคนิคนิดนึงนะ หน้าเป้าสองตัวนี้นะ เออให้ใช้เป็นสไตล์ goal poacher หนึ่งคน นี่ Goal poacher ผมก็เรียกใช้เป็นนี่เลย กราเบียลบาซิตูต้าค่า stat ก็ประมาณนี้นะ ให้เน้นเอ่อค่า finishing เยอะๆนะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการยิงเข้ากรอบนะ แล้วก็การจบสกอร์ที่ดีขึ้น ผมก็เลือกใช้เป็นกราเบียลบาซิตูต้า แต่ในที่นี้นะถ้าเราจะใส่ goal poacher สองคนเนี่ยมันจะทำชิ่งยากใช่ไหม ผมแนะนำให้ปรับตำแหน่งหนึ่งตัวนะ ให้เป็นตำแหน่งนี้เลยทำตามนี้เลยนะ แล้วก็เรียกหาเอ่ออีกคนหนึ่งที่เป็นตำแหน่งเอ่อ deep lying forward ก็ได้ หรือว่าเป็น hole player ก็ได้นะ แต่ในที่นี้ผมเปิดได้คนนี้ฮะลีโอเนลเมสซี่ที่มาด้วยตำแหน่งนี้เลย แล้วก็มาด้วย playing style deep lying forward นะ นี่ฮะ ก็จะพาดูข้างในของลีโอลีโอเนลเมสซี่ร่างนี้นะ เห็นไหม ก็มาด้วย playing style deep lying forward นะ ซึ่งมันก็จะลงมาต่ำนะ เพื่อให้ตัวของกราเวียเบซิตุตาเนี่ย วิ่งทำทางที่ดีขึ้นนะ และประกอบกับเอ่อลีโอเนลเมสซี่ร่างนี้เนี่ยพูดตรงนะ มี skill แทงช่องที่โคตรโหดเลยนะ โหดกว่าร่างแจกฟรีอีกนะ ที่เราเอ่อทำในกิจกรรมร่างแจกฟรีใช่ไหมไอตัว Showtime อะไรนั่นนะเออ หรือว่าถ้าใครไม่มีจริงก็หาเอาตัวที่มันสามารถเล่นตำแหน่งนี้ก็ได้นะ เออ ถ้ามันไม่มีพวกเอ่อ deep เอ่อเอ่อกองหน้าใส่ deep lying forward หรือว่า hole player นะ ก็เอาตัวไหนก็ได้ที่สามารถเล่นตำแหน่งนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาคนนี้ก็ได้ฮะหลุยส์โซเลสร่างแจกฟรีก็ได้นะใครยังมีอยู่นะนี่ฮะก็มาด้วย playing style deep forward เหมือนกันนะ แต่ว่าต้องไปเพิ่ม skill พวกแทงช่องอะไรกันก็ว่ากันไปนะ เพราะว่ามันจะต้องทำชิ่งหนึ่งสองแทงทะลุช่องนะ ตัวนี้ก็เป็นหลักนะ เออ แต่ในส่วนตัวผมก็จะใช้เป็นเอ่อคนนี้แล้วกันนะลีโอเนลเมสซี่นะ เออเดี๋ยวผมจะโชว์ความโหดให้ดูนะของลีโอเนลเมสซี่มันโหดแค่ไหนนะ แทงช่องแต่ละทีเนี่ยแทบจะร้องไห้เลยนะ โอเค หลังจากตัวเสร็จแล้วก็มาปรับแท็กติกกันก็จะเปิดค่าจากล้ำหน้านะ ถ้าไม่เปิดนี่เละนะ แล้วก็ในเรื่องเตะมุมนะนี่ก็ตามสบาย แต่ว่าจะเอาเซนเตอร์ขึ้นไปโหม่งก็ได้ หรือไม่เอาขึ้นไปโหม่งก็ได้นะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราเปิดโหม่งได้ เราก็เอาขึ้นไปเลยนะ เออ ประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของค่าแท็กติก ค่าแท็กติกก็แหมถ้าตามจริงผมจะไม่ตั้งเลยนะ ผมก็จะปล่อยแล้วผมก็จะใช้แค่พวกสกูล defense นะ ใช้เป็น try marking อะไรก็ว่ากันไปเวลาเจอพวกเปิดโหม่งก็จะใช้เป็น try marking mark ตัวริมเส้นไว้นะ แต่ว่าข้อเสียของ try marking คือเราไป mark ริมเส้นตรงกลางมันจะเปิดนะ นั่นก็ต้องเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งกันนะ เออ ถือว่าเอาเรื่องนะ หรือว่าใครกลัวหลังลอยสูงก็ defense ก็ได้นะ attack ที่หนึ่ง attack สอง defense center นะ ถ้าใครกลัวหลังลอยสูงเกินไป ก็ defense center เวอร์จิลฟันไดแล้วก็เอ่อโทนี่อดัมก็ได้ อ่ะหลังจากที่อัดแท็กติกแล้วก็แผนเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นหน้างานผมก็โชว์ให้ดูนะวิธีการเล่นเล่นกันยังไงนะ ไปดูกันเลย โอเคฮะก็จับคู่อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็มาจัดตัวเลย ถ้าจะให้แนนตัวเอาตัวฟิตๆลงนะ เออ ถ้าตัวไหนตัวเป็นตัวหลักเราก็ละเว้นก็ได้นะ ก็ให้เน้นคนที่ฟิตๆแล้วกัน ผมก็จะใช้เป็นนี่เลยตามนี้เลย เออโอเค ใช้ฟอร์โนตอเลสลงแทงกราเบียลบาซิตูต้านะ มาดูทีมเขาหน่อย โอเคครับมีเซมนิเอโตลูมิเก้พาเลเนกวีเรเนเวซี่แพทริกวิลล่า กุลเลบเวอร์จิลฟันไดโอ้โห ฟิลิปลาวมาครบเลยนะตัว epic full epic นะของแท้นะนะถือว่าเอาเรื่องจัดนะ แต่แล้วก็สู้นะอ่ะไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะเริ่มเกม ถ้าใครรู้สึกว่าเล่นยากหรือว่าอะไรก็ไปเปิด Smart Assist ช่วยก็ได้นะอ่าฮะรูปแบบเกมก็จะก็จะเน้นเออไล่ press นะนะเฮ้ยจะคืนคืนตัดก่อนเลยฮะ เวอร์โดตอเลสนิโคเวล่าซองเฮงมิน เห็นไหมนักเตะมันก็วิ่งทะลุช่องแบบนี้แล้วก็แทงเลย แล้วก็สับโอ้โห ติดเซฟฮะปีเตอร์ชไมเคิล ประมาณนี้นะในสไตล์ long ball นั้นเตะมันก็จะวิ่งทำช่องนะ แต่แต่ผมพูดตรงว่าแต่ก่อนนะ แต่ว่า ในการจะทำต่อบอลสั้น ผมพูดตามตรงทำยากนะในสไตล์ long ball นะ เพราะนักเตะวิ่งขึ้นหน้า มันก็จะเกิดโอกาสเสี่ยงในการถูกตัดบอลได้ ดังนั้นเราต้องชัวร์นะในการจ่ายบอล อ่า เปิดมุมมา เออแทบไม่ได้ลุ้นฮะ เออ แล้วเป็นเกมโต้กลับครับมาอยู่ที่โรมนิเก้โยนกับดูโน่เมนเดส ออกข้างมา โอ้ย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 เอาเรื่องยกมาลูกนี้เคลียร์มาก่อน เออบอลอยู่ที่โรเดลเมสซี่พยายามทำที่หนึ่งสอง แล้วแทงช่องมาลูกนี้โอ้โหแหม หันหน้าไม่ทันนะถ้าหันหน้าทันเมื่อกี้ทะลุเลยนะ ประกอบด้วยกับเออฟอร์โนตอเลสแหม speed ไม่ค่อยมีด้วยนะ นะก็พยายามทำที่หนึ่งสองปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเห็นตอเลสไหมนี่แต่ใหญ่คนนี้เชกรี คัดโอ้โหคัดมาลูกนี้แทบร้องไห้นะ ก็ประมาณนี้จะเป็นสไตล์แทงช่องนะ แล้วสังเกตตัว hole player นะมันก็จะวิ่งทำช่องให้เราจ่ายบอลได้ง่ายด้วย ในเรื่องเกมรับฮะผมใช้เป็น match up นะ match up วิ่งเข้าใส่นะ เออแต่ว่าถ้าเหลือหลังสี่คนก็จะไม่วิ่งเข้าใส่เห็นช่องแบบนี้ก็แทงเลยเห็นไหม ง่ายๆโอ้โหตอนเลส speed ไม่มีขอสับก่อนแล้วกัน โอ้ยเรียกใช้ผิดคนหรือเปล่าเฮ้ยวันนี้ แหม ไปเจอกับเวอร์จิลฟันไดโอ้โหปาโลเวนี่ตอเลสกินไม่ได้แน่นอนนะของฟรีนะตั้งห้าร้อยทองนะ โอเค โอเคดักสวยให้ดูโน่เมนเนส ตองมีเห็นไหมในสไตล์เอ่อ long ball จะต่อบอลยากหน่อยนะเพราะว่าเขาเน้นมาเพื่อเล่นบอลยาว นะปึ๊บเห็นสังเกตตัวนักเตะไหมมันจะวิ่งทำทาง ปึ๊บปึ๊บออกมาซองเฮงมิน โอ้โหลูกนี้น่าเสียดายฮะ พยายามใช้ match up นะนี่ใช้ match up ยกมาลูกนี้โอ้โหตอเลสต้องเอาแล้วฮะ คัดโอ้โหคัดมาลูกนี้เบาเกินไปนะ ยังดักได้อยู่ฮะนิโคเวล่า เดียวเดวิซี่เชียร์คีโอ้โหใจลุงติด บอลอยู่ที่เดียวเดวิซี่ปึ๊บปึ๊บใช้ความคล่องหน่อยสับลูกนี้อุ้ยเซฟได้ไงเนี่ย อุ้ยโหดเกิน โอ้ย เอาเรื่องฮะ ปีเตอร์ชไมเคิลล่างนี้เอาเรื่องฮะ เซฟได้ไงเมื่อกี้น่าจะเข้าแล้วนะ โอเคฮะ ได้ลูกเตะมุม มาลูกนี้ อืม ไม่ได้ลุ้นฮะ โอ้ เคลียร์มาได้ บอลอยู่ที่รูมนิเก้ออกข้างมาให้พาเรลเดกวิด พาเรลเดกวิดโยกมาลูกหนีโอ้ยโอ้ยจะโดนเอาเตะทิ้งไปก่อนแล้ว คิดเลยไม่ออก มาอยู่ที่ซองกมินฮะยังตั้งขบวนท่าไม่ได้ฮะตอนนี้ มาอยู่ที่ปาโลมิลานี่ โยกมาลูกนี้ให้โชคดีไม่เข้ากรอบเตะทิ้งก่อนนะแต่ว่าไม่ทันนะเสียลูกเตะมุม เออในสู่เกมรับเตะมุมฮะรับเป็นโซนนะเอออย่าไป man to man นะเจ๊งเลยนะ ยกมาลูกในโอ้ยเกือบร้องฮะ แล้วก็ในการบิวอัพแนะนำอย่าไปเล่นเร็วนะเพราะว่า long ball นะเวลาถ้าเรา เออเตะไปแล้วเขาหม่งคืนไม่ได้นี่ซวยเลยนะ เตะเปิดขึ้นมา ก็พยายามหม่งชงให้ตัวเราเล่นได้นะ โอเคดักบอลได้สวยครับซองกมิน พยายามจ่ายให้ริโอนิซีเห็นวิ่งแล้วแทงช่องสิครับแบบนี้สวยครับนิโควิล่าสับเรียบร้อยฮะ ประมาณนี้นะสไตล์ long ball นะนี่ฮะถ้าเราใช้กองกลาง box to box หรือว่า hole player นะ มันก็จะวิ่งทำช่องแบบนี้มันก็จะจ่ายบอลได้ง่ายนะเออ ประมาณนี้ลองไปฝึกกันดูนะอันนี้อันนี้ก็เป็นลูกหากินอีกชนิดหนึ่งของผมนะเออเวลาเล่นนะง่ายๆนี่แทงอีกครั้งหนึ่งก็ได้เห็นไหมเออเกือบได้
Two added minutes has been indicated.
ก็ต้องต้องแต่มันก็ต้องฝึกนะสไตล์นี้นะเราต้องใจเย็นๆนะ long ball ไปเล่นเหมือน quick counter ไม่ได้นะไปใจร้อนแบบนั้นไม่ได้นะเจ๊งนะ โอเคมันอยู่ที่พารานุวิดแล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปเหอะ โอเคครับมาต่อกันครึ่งที่สอง ในครึ่งที่สองก็ต้องยอมรับนะว่าเออตัวนักเตะเราเป็นรองนะเราก็ต้องเน้นเกมรับไปหน่อย นะฮะก็พยายามเล่นแบ็กอัพนะ ใช้ตัวนักเตะไปปิดช่องทางที่เขาจะจ่ายบอลไว้โอเคพยายามตัดบอลให้ได้ ตัดได้สวยครับซองกมินเห็นแล้วแทงช่องให้ตอเลสโอ้โหให้ตอเลสวิ่งไปลูกนี้ แทบร้องไห้นะ โอเคบอลอยู่ที่ลุมนีเก้โอ้โห ยืนดึงเวลาด้วยโหดเอาเรื่องนะฮะ เตะทิ้งก่อน นึกว่าหลุดนะฮะที่จริงดึงฮะเออ ออกข้างมาเปาโลมิลานี่ เปาโล ปึ๊บโอเคดักสวยฮะนิโคร ตองฮงมิน ลีโอเนวิซี่เห็นเนี่ยจะจ่ายไม่ทะลุไม่ได้ยกมาลูกนี้โอ้ไม่มีตัววิ่งฮะ แล้วต้องมาอาศัยเกมรับกันต่อฮะ มาอยู่ที่พาโลเนกวิดลกกุลิบ โอ้ยแทงมาลูกนี้โอ้ยโอ้ยจะโดนเอาฮะ ลุมนิเก้ลุมนิเก้พยายามปิดเท้าไว้มาอยู่ที่ฟิลิปลามยกมาลูกนี้
The attendance for this match was seventy-one thousand six
แต่โชค ดีฮะผมไม่ตรง กรอบ โอ้ยถือว่าเอาเรื่องจัดนะ เดี๋ยวต้องขอเปลี่ยนตัวหน่อยนะ ต้องส่งดาวิดวิยามาแทน เออ เออฟอร์โดตอนเลสนะตอนเลสวิ่งไม่ออกนะวันนี้นะ ปกติผมเล่นตอนเลสเนี่ยมันวิ่งทำช่องนี้นะ แต่ว่าวันนี้สงสัยมาเจอ epic นะ เออเลยเล่นไม่ออกนะ อ่ะส่งดาวิดวิยามาแทนนะ
Number eleven, David Villa.
บอลอยู่ที่ โรมริเก้เรียวเมซี่ยกมาลูกนี้หมกขึ้นหลังมาเลยฮะง่ายๆฮะไม่ต้องไปเล่นยากนะ เตะเปิดยาวมาโอ้โหแหม ยูกรีโอ้โหแทงลูกนี้ให้เรียวเมซี่ไม่ได้เลยนะ รู้สึกว่าเขาได้จับทางเราได้แล้วฮะตอนนี้ก็ต้องมาเล่นเกมรับกันก่อน เน้นเกมรับกันก่อนครับบอลอยู่ที่นกกุเลบแทงไว้ลูกนี้ให้ซาเวเนลเอโต้ซาเวเนลเอโต้ยิงนี้ติดเซฟปีเตอร์ชาไมเคิลมีเหมือนกันโอ้ยโอ้โหมั่วไปหมดแล้วฮะ โอ้ยเจอดักบอลแล้วฮะ ถ้าเจอแบบนี้นะอย่านะแนะนำเลยนะอย่าไปกดเกมรับสองขีดหรือเกมรับหนึ่งขีดนะเจ๊งเลยนะ เออ โอ้โหเซฟให้ลูกนี้ ขอแนะนำเลยนะอย่าไปกดเกมรับสองขีดหรือหนึ่งขีดนะถ้าเจอแบบนี้นะเพราะว่ามันจะมีพลัง buff บางอย่างนะเขาจะตอกบอลกันเร็วขึ้นนะแต่เราจะเล่นหนืดขึ้นนะ เออไม่เชื่อก็ลองดูนะ เตะออกมา บอกออกมาฮะแหมพูดผิด อยู่ที่พอแล้วนิวิตออกข้างมาให้รีเอโนซี่ตัวนี้ต้องปิดซ้ายอย่างเดียวปิดซ้ายอย่างเดียวโอ้ยปิดไม่ทัน โอ้ยชนคาน โอ้ยเจอบิดนะฮะบิคเลอร์ฮะ โอ้ย โอ้ยมั่วแล้วครับเมื่อกี้เกือบตายฮะ ปิดเท้าซ้ายไม่ทันนะ ยิงอีกทีติดเซฟแหมเอาเรื่องฮะเออ ไหนถึงกันมาฮะ โอ้ยเก็บบอลไม่ได้เลยฮะดาวิดวิยาตัวเล็กเกินนะฮะ ไปที่น้องกุลิบ เวโต้ทำชิ้นสั้นกับลูมิเก้อย่าให้เขาเท้าซ้ายปิดเท้าซ้ายโอเคสวยเอาเห็นช่องก็แทงสิครับแบบนี้มาแล้ว โอ้ยแต่ว่า speed แหม สู้กราเบียวไม่ได้นะ มาอยู่ที่รีโนซี่นกกุลิบแทงมาลูกนี้โอเคปังสวย แต่ทิ้งขึ้นมาสูงๆฮะดึงเวลาไปก่อน โอ้โหรีโนซี่ผมไม่ได้เลยโอ้โหเจอโต้กลับมาเร็วฮะ ปิดเท้าซ้ายโอเคสวย เลียวเนวิซี่ล่างนี้นะถ้าเจอบิคิลเลอร์นะปิดเท้าซ้ายอย่างเดียวเลยนะเท้าขวาไม่ต้องไปสนใจนะ โอเคแล้วก็จบเกมไปนะ ทีมเราก็ชนะไปได้นะหนึ่งต่อศูนย์นะด้วย base team setting ของคาซัคสถาน โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผน long ball นะ base team setting คาซัคสถาน แล้วก็เล่นเอ่อแผน default formation นะ ก็ประมาณนี้นะสี่สองก็จะเน้นเกมรับเป็นหลักหน่อย แล้วก็เกมรุกก็พยายามจ่ายให้ตัวที่วิ่งทำช่องดีๆนะพยายามหากองหน้า เออที่มันวิ่งเร็วๆหน่อยนะอย่าไปใช้ตอนเล่นเหมือนผมอีกเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าใครอยากเอาไปลองดูก็ลองไปปรับเปลี่ยนให้มัน เออเข้ามือตัวเองนะ ไม่ต้องตามนี้ทั้งหมดก็ได้ให้มันเข้ามือตัวเองพอนะ เออ เผื่อไปใช้เผื่อจะขึ้นดีถึงกับเขาบ้างนะ ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ